ก็ตามนั้นแหละนะ ก็ตามที่รู้แหละว่าตาที่แล้วเรียบร้อยฮะแม้แต่ตาแรกเลยฮะ มากดเลย
เดี๋ยวนะทำไมมี
ก็กลับมาเนี้ยจะมาเล่น Free Fire อีกเช่นเคยครับ อี พี ที่แปดครับนั่นน้อง
โอ้โหมาตรงอื่นดีกว่ามา
เสียงเบาหน่อยว่าอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมจะเบาหน่อยครับผม
เออ
วันนี้จะอ่า วันนี้จะมาเล่นเป็นทีมเหมือนเดิมแหละเพราะครั้งที่แล้ว แรงรถ ก็ตามนั้นนะก็ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมนะครับจะทำให้ขึ้นมาใหม่ของผมนะครับพร้อมแล้วเริ่มเลยดีกว่า มา ครับมันก็ เอาน้ำไป มา โอเคกำลังเตรียมตัวก่อน เตรียมตัวให้พร้อมแหละเพราะไม่งั้นตอนเล่นคู่ก็จะกลายเป็นแบบนั้นแหละ
อืม เราไปตรงไหนก่อน
เอาง่ายๆตรงพีกับคนเยอะไม่แนะนำ ลงที่เดิมแหละแต่คนที่น้อย ง่ายๆคนที่น้อยจะดีสุด แล้วก็มีตัวช่วยอีกสองคนด้วยเบอร์สองกับเบอร์สามเนี่ย
เออ ก็ น่าคนเข้าไปเลย
อืมลงแทนที่เดิมแหละ
บ่า เฮ้ยเป็นทีมเลยนะเนี่ย
ใช่ ก็ตามนั้นนะ
เอ้ยมีมีคนมาอยู่
น่าจะสองคนน่าจะคนเดียว น่าจะสู้ไหวอยู่
เราจะไปดูขึ้นข้างบนว่ามันคืออะไร
มา วางเปล่าไม่มีอะไรหยอกหยอกอาจจะมีของก็ได้
เดี๋ยวนะ
ก็ตามนั้นอาจจะมีของได้ตามเคยแหละ
แต่พอมันไปซื้อที่ไอ้ใช้อะนิ่ม แต่แต่ราคาแพง
อืม คนไหนว่าคน
โอเค ไปหาเพื่อนเลย
เราเนี่ยจะมาดีหน่อยอ่ะอืมก็ตามนั้นนะมั้ง
จะมาแล้ว
โอเค
นี่ตะเปียหน่อยเขาบอกว่าที่แม่ที่บ้านอะรอกูเห็นก็ไอ้ตาก็ส่งรูปตอนที่บ้านบวชมาใหม่ๆให้กูใช่ไหมผมมันตายตอนนั้นเลยไงวะ
ไอ้ไอ้แมวอ่ะ
เอ้า
เอาไงเดีย
เออเออ
เหลือสองเอาไงเดีย
เบอร์สามฝากตัวด้วยเบอร์สาม
โอ้ย
สวยสวย
เอาไง
เก๊
อืม
เก๊
สี
เขาทำงานป่ะ
ไปก่อน
ถึงแตกเว้ย
เลย
สวยสวยสวย
ใครอยู่ได้ไหมเนี่ย
ไปตามนั้นนะ
เอาขึ้นนะ ไงคือหัวใจ
อืม
เอามาแล้ว
น่าจะไม่ทันละเราไปมาละ
นั่นไงฉันเจอแล้ว
อืม
เลิกเลย เปล่ากูจะขายเสื้อต่อ
โกสิบห้า
ฮะ
โกสิบห้า
ควายมึงใส่ไม่ได้เนาะตัวใหญ่เนาะ
โกสิบห้ามันจะไม่ได้อีกฝ่ายตัวเล็ก
หนีแล้ว เออ
โอ้ย
มา
ว้าว ไม่ตอนเล่นอะไร
ขึ้นมา เชื่อพวกเรา
เออเบอร์สองใช้เบอร์สองสวยเบอร์สองสวย
อะไร
สามสิบมีแต่ สามสิบแล้วไอ้อะไร
กูว่า
น่าจะประมาณยี่สิบเก้าหรือยี่สิบแปด อุ้ย รู้ไหม
อะไรอ่ะ
เออไม่ได้ก็กูคือสามหก
ที่ที่โลกสามหกเลยเหรอ กูห้าร้อยจ้า ห้าสี่สี่จ้า สี่สี่โคนยักษ์จ้า
ใครยิง ใครยิงพอด้วย
มึงบอกไอ้ว่าคือปล่อยเงาช่วยไปตรงนั้นนะ คือมาก็คือกูไม่เป็น
รักษาผมมั้ง
กูก็ตัดบ่อยนะ
นี่แล้ว
บามมึงมึงไปร่อนบ่อยเจ๊
โชว์เทพโชว์เทพเลย
มึงไปร่อนบ่อยไหน
อย่าพูดได้ปะไม่พูดไม่เป็นไรเขารู้อ่ะ กูสาบทุกวัน
แซกร่อนกับทุกวัน
แต่กูนีบใช่กูนีบ กูนีบแล้วกูใช้ไดร์เป่าผมอ่ะตอนที่ผมแห้ง กูรอแห้งใช้ไดร์
ไดขยี้อ่ะไดขยี้ไม่ต้องแห้งมาก
มาแล้วทุกคน เราหาที่เขตปลอดภัย
ตรงนี้นะ
มา
เอ๊ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็เข้าแบบตามแล้วมันก็ต้องออกมากับกูไหม
ด้วยก่อน
เนี่ยกู กูจะซื้อ
น้ำเหน็บหูเลย ใครมันคือท่าอะไรเท่เหรอ มันเท่ใช่ไหม เออไม่ไปก็ดีแล้ววะ แต่
แล้วเราไปทางไหน
มา เราตัวรอดก่อน
เดี๋ยวเราเดินทางตามไหนอ่ะ
ไม่คนแถม
โชว์สกิลอยู่แล้วนะ
ดูดิดู ดูแฟม
ไม่ของกูอะมันดูเสียใช่ไหม
แฟมเนี่ยนะ คุณครับ
ทุกคนตามมาเลย
ของมึงมันไม่มันเสียแบบปลายหน่อยๆเนี่ย
เจอความปลอดภัยแล้ว
คนคนคนระวังด้วย
กูจะดูดิอีสิกูจะใช้ถุงว่าเดี๋ยวนี้กูจะหายผมเสียไหมถ้าหายผมเสียกูจะไม่ใช้ต่อ
เออ
ฮะใครตาย เอาไงดีอ่ะ
มีหลังมีหลัง
นี่ประตูดิ มีตังค์เมื่อไหร่วะไปดูดิ
อืมเจอแล้ว เจอของ อ้าวไม่มีคนอื่นอยู่เลยเหรอ
ตามไปประตูดิ ดูหน้านะ
ไปชุบกันไปชุบกัน วิ่ง
นั่น
มีมีในบ้านอ่ะในบ้านอ่ะในบ้านอะไรวะ
ไว้ใจตากันแม่
นะ
ทำไม
เดี๋ยวตอนนี้จริง
เราต้องไปทางไหนต่อ อืม
ทำไมทำไมคุณไม่สวย
ในบ้านเนี้ยบ้านเนี้ย
เดี๋ยวหมอห้าก็ต้องทำใหม่
ใช่ไหมไม่ครบ
เราทางไหนต่อเปิดให้ไป
ข้างหลัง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  ข้างหลังข้างหลังมีตู้ชุบอยู่ ข้างหลัง
เออ
น้ำข้างหลังมีตู้ชุบมีน้ำ
อยู่ห้องเนี้ยยัง
เออ
ข้างหลังอ่ะข้างหลังน้ำอ่ะ
ขับรถขับรถ
ขอโทษครับ
สรุปยาคุมไม่แดก
หันหันหันทางนี้ทางนี้
ฮะ ไม่เกินเจ็ดสิบกว่าชั่วโมง
ทางนี้ นี่นี่นี่
สองวันก็แดกได้ค่ะ
เออ
เออก็ไม่เกินเจ็ดสิบกว่าชั่วโมง
เฮ้ยไม่ใช่
แต่ว่ามันเข้าไม่ได้เว้ย
ไหมล่ะ สองวันนั้นมาสี่สิบแปดชั่วโมง
เอางานงอกก็ได้
บอกไว้ก่อนเลย
ปล่อยไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวกูแบบแต่ปุ๊บว่ายาหายในปาก
มันจะประมาณตรงเนี้ย
เฮ้ย
เอ้า
ดีขึ้นนะ
อันนั้นพอ
เดินจ่อยอีกรอบฮะ
เรียนเป็นฝั่งเลย
ไม่ต้องห่วง
ฟังยาคุ้ม ไม่เอาติ
ต่อต่อไปฮะมาครบละ
บอกไป อืม รู้สึกว่าคือเครื่องที่อยู่ในมือทางข้าง
ข้าวจะทั้งหมดอะไรบอกว่า
ก็กลับบ้านเลยลูก
ห้าห้า
กดพร้อมกดพร้อมเลย
รู้แล้วว่าอยากกินนะ
จะนอนโรงเรียนมั้ง
อยากขยัน
ลูก
เหลือสิบสองแล้ว
อะไรอะอะไรอะอะไรฮะจริง มึงพูดตามมาพูดตามมา
ไอ้สัตว์คนกระพริบตาไม่ได้เลยเลยไง กูอยากนอนต่อแล้วตอนนี้
มึงจะ
นี่นะ
ถ้าเราได้ตอบตอนไม่เมา
กลับมาในแบบรอบที่สองฮะเมื่อกี้ข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
นี่เราตอนไม่เมาตอนไม่เมา จริงอ่ะ เนี่ยพอเลยว่า ไม่
เบอร์เบอร์สามก่อน
มึงพรุ่งนี้กูจะขึ้น
เนี่ยตกใจตกใจตกใจ ปากกาใครวะ
แล้วเราจะไปทางไหนต่อ
กดกดเลิกติดตามก่อนกดเลิกติดตามก่อน
ทำเป็นไรวะ
เจอ
แล้วภาพเป็นไร
ให้เขาลงก่อนแล้วเราลงตามอีกทีนึง
แล้วเราไปทางไหน
รอเขามาอ่ะเขาลงทางนี้ใช่ไหม เขาลงทางนี้คนเดียวอ้าวเบอร์สองฮะ เบอร์สองลงตามไปลงตามเหมือนกันไปหัน
แหม
เฮ้ยมีพร้อม เพื่อนสัตว์เลี้ยงด้วยอ่ะ
แต่ก็สงสารดู
อืม
ฮะ เห็นข้างหลังด้วยจ้าเห็นข้างหลังด้วยเห็นจ้า
โอ้มา
อะไรอะเห็นนะ
เฮ้ยฉันอยู่ข้างบนนี่
เราลงมาเลย
โอ้โห
จะลงไปได้ยังไงวะ
กระโดดได้กระโดดโอเคกระโดดปุ๊บแล้วก็เก็บเก็บเลือด
เติมยา ไปหาของกัน
มันมันสบายนะ
ไอ้เกส
หาของกันดีกว่า
เกส รู้จักไอ้เทียนไหม รู้จักไอ้เทียนไหม
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
เด็กบ้านลำมิตร
ไม่รู้จัก
น้องเทียน
ไม่เคยคุยเนี่ย
เนี่ยน้องเทียนเนี่ย รู้จักไหม
ตอนตอนนั้นจะต้องตีไหม
น้องเทียน
ได้ทำอะไรอ่ะ
ก็เด็กบ้านลำมิตรอะ
เออมึง
ไม่หรอก
ว่าที
รู้คนรู้จักกันเดียวกันไอ้
ไม่
แกมอะ
คือกูอยู่ว่าที่ไหน
คนรู้จักไอ้แกมเลย
อุ้ยแกน่ารักอย่าเนาะ
แล้วทำไมมันมันรู้จักกันนะรู้จักกันตั้งแต่นานแล้ว
ไอ้แกมน่ารักเพื่อนเขาด้วยว่ะ
พี่ชายมันชื่อแบงค์ พี่ชายไอ้แกมไม่ใช่หยา
แหมดีดีไม่รู้ว่าชื่อโคตรเน่าคนอื่นเลย
อ้าวก็เกือบรู้หมดนะ
ตามชอบชาย
นะชอบถ่ายเที่ยอะไรนะ
ตาสีเหี่ยว
อีสิมันไม่ได้ดัดฟันด้วย
เพื่อนกูทั้งนั้น
วันนั้นได้ยินเสียง
เพื่อนรุ่นน้อง
ไอ้ตาชอบชาย
อืม
ใช่ไหม
อืม
มันไม่เห็นไปหาผู้ชายเลย
ใครวะ
ไอ้เกสตอนนั้นตามหาผู้ชาย
ใครวะ
มีคนเล่ามา
ฮึ
นัดเจออะมีคนเจอ
ใครวะ เออ
นัดอมเลย
ไอ้ กุมภานี้ใครไปกินหมูกระทะบ้าง
ใครไป
กูชวน
ใครออก
สวยสวย
กูเลี้ยงพอไอ้พวกไอ้แกมไปด้วย
ไม่ไปไอ้สัตว์แม่งคนเยอะ
อะไรนะ
พวกไอ้แกม
เก๊นะเก๊หน้าไม่ผมแต่ผมไม่ถูก
กุมภาเนี่ยกูเลี้ยง ใครไปบ้างอะไอ้แกมไปด้วยอ่ะ คิดดูมันดีใจขนาดไหนพี่ชายเลี้ยงมัน
ไปด้วย
ไม่ไปแน่ใจนะ
ไปกี่คนไปกี่คน
หลายคนอยู่พวกไอ้แกมไอ้แกมแล้วก
ไม่ไป
มาแล้วมาแล้ว
็ มีลี่ แล้วก็ใครจะไปอีกบ้างกูเลี้ยง
กูไม่ใช่มึงดู
กู
ไป
ไหนนะ
สาว
กูไป
ฮะ
ไอ้แกแล้วไปนะ
พวกพวกมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็กูไปปะ
วันนั้นมันชวนกูไปเคนอินกูไม่ไป
กูไปปะ
วันนั้นไอ้แกมชวนกูไป
เฮ้ยต้องเอาตัวรอด
ไปหากัน
เคนอินกูไม่ไป
ไอ้เหี้ยว่าจำชื่อได้
เกส ไปเคนอินกันไหมไอ้
ไอ้แกไปพี่ก็ต้องไปอะดิ
นั่นน่าจะมั้ง
เนี่ย
แต่บอกเลยไม่อร่อยเท่าหมูกระทะนะคะ อยากจะบอกว่ามันก็แดงมันกิน กะเพราหมูน่าทักป้าก็ต้องเอากะเพราหมู
ขึ้นมาแล้ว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 
ป้า
ใครสั่งกะเพราหมูวะ
มันมาก
มาแล้วมาแล้ว อ้าวคนไหนหายไปไหน
เขารออยู่เขารออยู่
มึงไอ้เจลไฟไอ้นี้ก็ต้องใส่ไว้แล้ว
ไม่ใช่
แต่รอก่อนนะครับ
ไอ้ผีตลอด
ใครอะ ตัวไหนวะ ไม่ใช่ อยู่มสี่หรือเปล่า หนูมสี่มันอยู่มสามมันเรียน
ไม่ก็เพื่อเจอกันไง
มา
ไม่ได้เจอหรอก
เอารู้จักไหมเหรอ
อุ้ยเจ๊
เอาเราไปหาเบอร์สองนี่ไปหาเบอร์สอง
ไอ้ผีตลอด
ใครรอนะ
ไอ้ผี ไม่ใช่พี่โรงเรียนนี้นะ
เด็กเจอตีบ้านแหละ
ตีไหนวะ
ตี
มามาเดินมาได้แล้วมามากลับไปที่สื่อสามต่อ
แต่ไม่จากบาตี
แต่มันไม่มีที่นอนแล้วลูก
เดี๋ยวเปล่า
ถ้าเช้าตื่นมากินสิ่งตายอ่ะไม่ต้องสงสัยหรอก
ไม่คอตาย
ใช้เวลาเลย
ทำอย่างนี้ลูกซื้อแบบนี้ค่ะ
ใช้เหมือน
สั้นๆแบบนั้นไม่เอา
ถ้าช้าช้าก็ต้องสงสัยนะใช้เวลาเดินไฟนะ
ไอ้น้ำมันจะทำลงไปไหน
เออก็จะยาว
เดี๋ยวเบอร์สองไปเลยแหละ
มันถ้าช้านะก็ต้องสงสัยนะใช้เวลาเดินไฟนะ แหม
ไม่น่าจะไปหรอกไอ้นั่นมันอยู่มข้าว
แหม ใช่เจอ
ตีบ้านแหลม
สีสีเขียว
ย้ายย้ายมานั่งไหน
ไปที่บาร์อะไรก่อน
เจอ
มีหน้าไหม
อะไร
เฮ้ยมีที่มีหน้าไหม
มา
เอาเฟซคนมีเฟซอะไรไหม
เป็นไง
โอเค
เพื่อนมึง
ไอ้แกมเลยไอ้
ใครไปมั่ง
จะลองพีด้วยนะ
กูชวนไอ้แกมไปแล้วบอกไอ้แกมชวนเพื่อนพวกมึงไปด้วยเลย
อย่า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 ไปพีกอย่าไปพีกอย่าไปพีก
แล้วมันดีใจบอก
ห้ามจริง
เป็นไร
ถ้าถ้ามันสั่งถึงสองสามพัน
ก็ไม่เป็นไรก็กูทำงานอยู่
ไปกันเลย มีเพื่อนช่วย
ก็เลี้ยงน้องชายสักทีหนึ่งไม่ไม่เห็นเป็นไรเลย
ขอดูขอดู
ไม้คิวรอสุดในห้อง
ไม้คิว
รอสุดในห้อง
ไม่คิวคิวเหรอ
เห็นโปกแล้วโปกเป็นน่ารัก
เห็นโลแล้วโปกตึง
ตั้งชื่อให้เลย
อะไรนะ
เห็นโลแล้วโปกตึง
เห็นนกไม่เห็นโปก
เห็นโล
อ๋อ
เหี้ย
เห็นนกก็โปก เกลียดเลย
อะไรกูพูดอะไร
มันไม่ได้เกลียดเรา
เย็บ
ตั้งมามีอะไร
มันเป็นผู้หญิงที่ผม
ไม่ได้ว่ะ
เนี่ยชวนกูไปกินหิน
อะไรคนไหน
ไอ้แก้ม
หรือ
ไม่ไงนี่ไงไหม
เอามาดูใกล้
โอ้ยโอ้ย
ๆใหญ่หน้าที่ดอกผม
ทำไม ก็ถามว่ามึงมีสาวแนะนำไหมบอกมีพี่พี่ไปกินหินผมก็รับผมเห็นเพียบเลย
ว้าวเฮ้ยเฮ้ยมีใครแนะนำ
โอเค
โอ้โห ชอบคนนี้
ไม่ใช่
น่ารักบ้านเลย
โอ้ย ในห้องอ่ะไอ้เนี่ยรอสุด
ห้องเดียวกัน
รอเล่นน้องเนย
เนย
รอเล่น
เนยมสี่นะ
ใช่บอกเสีย
เนยที่หมดเวลา
ยาวแล้วผมเป็นทองค่ะ
อ่ะอ๋อ รู้จักคุณรู้จัก คุณรู้จักแล้วนี่ไหม ที่ห้องเดียวกันเยอะ อ๋อ ของที่มันตัดผมของแล้ว
ไม่รู้จักแต่หน้าคุณ
เอาละ
เออ
โอเค
หน้าไอ้เนี่ย
พอจะได้
ยังไม่รู้จักรู้จัก
เมื่อวานเมื่อวานกูก็ไปไปเที่ยวไหน
แต่มันฆ่ากันนะ
ไม่อยากย้ายไม่อยากย้ายกลับมาอยู่ที่ใต้
โรงเรียนนั่นแหละถ้าไม่รู้จักเพื่อนไม่ได้
เขาไม่สนใจเด็กอินเดียเลยนอกจากของเขา
ไม่อาจารย์สั่งผมโคตรใจดีอ่ะ
มันก็เลยต้องหมุน
ข้อมูลอะไรสิ
ชิคาบู
แล้วก็ความที่
เฮ้ยแต่อาจารย์สั่งผมแก่ๆโคตรใจดีเลย
ติดที่ห้อง
อ้าวจริงๆวันนั้นไอ้วันนั้นที่ว่าเขาเด็กบ้านแหลมอะเด็กบ้านแหลมที่ว่าไปช่วย ไปช่วยงานบวชเขาเรียกกูไปช่วยอาจารย์ให้กูด้วย
ติดที่พ่อมาเข้าไปวันแรกก็นี่กูแล้วว่า
ใช่ไหม
ตามที่ระเบียบ อยู่เรียนเนี่ยอะไรเนี่ยใช้ชื่อโรงเรียนมา
โรงเรียนที่อะไร
ใส่เพราะว่าโรงเรียนบ้านแหลมมันไม่ให้ที่ภาระไปใส่ที่ภาระไปไอ้ฝ่ายวิชิตไปเยือนเลย
พวกสีฟ้าอะนะ
เออ ฝ่ายไปเยือนเขาเลย
ก็เดินเข้าไปเลยอะ
เออกูเฝ้าเลยเขาถามว่ามาผิดโรงเรียนเปล่าบอกว่าเปล่าโรงเรียนไอ้นี่ยังไม่ได้ให้ที่ภาระ
ใครไปส่งแล้วมันก็เดินเข้าไปคนเดียวนะ แล้วไม่สนใจ ล่ะ
ก็เหมือนเห็นแล้ว
กูโดนรับใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเข้าทีมเขา
โปรไฟล์ไป
ใคร
แต่แต่เขาไปเที่ยวกับเมียเข้ามาสิ
อ้าวเขามีเมียแล้ว มีเมียแล้วมีเมียห้ามยุ่งเขา มีเมียไม่มี
ไงก็นี่อะไรไหม
มีเมียไม่มีผลหรอ หายแล้ว ปีนต้นนิ้วแหละ อุ้ย
อีสินี่เยอะอีสิอีสิปีนี่จากสมุด
ปีนเพราะ ระวังโดนเลยสิ
จากเนี่ย
ปีนเพราะกูไม่ได้ กูไม่กูไม่ได้ดูแบบมึงขนาดนั้น
นี่ยังไม่เจอเฟซเลย
อย่าลามที่กูก็พอ
ไม่เจอเฟซเลย
มึงแต่บอกไว้นะ
รอดู
มึงแต่บอกไว้นะรอ
กูก็รอนะบอกไว้ก่อน
มึงอะไรดิ
ถึงจะดำก็เถอะ
มันขึ้นว่าหรือคุณต้องการค้นหาสิ่งนี้
รับตรงไหนก่อนไอ้เหี้ย
ดำค่ะ
เจ๊
ตอนนี้นะ
ตอนนี้ไม่ดำ
หรือคุณต้องการค้นหาสิ่งนี้ มันขึ้นมาได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวมีคนมาช่วยเราแป๊บนึง
มันบอกว่าหรือคุณต้องการค้นหาสิ่งนี้
เดียว
มึงเคยค้นหาใครหรือเปล่า
ไม่เคย
ไอ้ไอ้
ค้นหาเปียวบอลเหี้ย
เนี่ยคนในตรงนี้ดิจิ๊บ
ไอ้สามนี้ขนาดนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาช่วยแป๊บนึง ไอเบอร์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 สิเบอร์เบอร์สองมาช่วย
ไอ้คิว ยังไม่ต่อเลย
ไอ้คือ
อีตัง
อ้าวไอ้ละไอ้ละ
มึงจะไหล
ไอเดีย
มึงไอ้นี่กูลืมชื่อว่ะไอ้เต๋ออะ
ไม่ถีบไม่เป็นด้วยนะ
เออ
ใครนะ
ไอ้เต๋อ
เออ
เต๋อหรือเตอร์ไอ้เหี้ยสักอย่างนี่แหละ
จริงอ่ะ ได้ครับ
แคนเตอร์แบบ
แมนนี่แหละ ไม่ใช่เนี่ยคนเนี้ย เดี๋ยวกระโปรงเหรอ
หันนี้หันนี้ เหี้ยใจหมด
มันชื่อเต๋อหรือเตอร์
เออ
นี่ก็จะ
แล้วเหรอ
นี่ก็จะ มีมั่ง
มีคนวิ่งยังไม่น็อกรอแป๊บนึง
ไอ้เยี่ยมมากไอ้หาย
ตอนแรกกูจะหมด
ไอ้
เออ
ดีกันยังเพื่อน เขาว่าอย่างนะเดี๋ยวกูจะรอดู
ขอเวลาเรียกเรียกที่เยอะเยอะขอเวลาทักตัวเออใช่
อุ้ยมึงหน้าว่าน หน้ามีเมียไปแล้ว หน้าไม่ใช่
มันต้องด่าวะ ไม่กลัวพูดคำด่า
กูไม่ชอบพูดดีๆอะมึง
กูนี่เละเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนโลกของกู
อืม
เมื่อก่อน
เรียบร้อยเท่ากับวิ่งรอบโรงเรียน
กูไม่เคยพูดครับพูดข่าวกับใครเลยนะเว้ย
แล้วเบา
กับแม่ก็ไม่เคยอะ กับแม่ก็ไม่เคยอะ
อืม
พอแม่พอแม่เรียกทำไงไรเอ้ยฉันมาบุกติ๊กทำไม
โอเค
แต่คำว่าจะครับค่ะกับตังแล้วเท่านั้น
อยู่แดง
ขาใหญ่ขาเล็ก
ขายยัง
ขอจบคลิปไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจุกรู
โอ้โห